ครับที่ลืมตานอนกันด้วยนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะซูเปอร์โนวาตอนที่10นะครับนะก็เป็นมังงะที่เรียกว่าหายจากช่องเราแบบเป็นเดือนเลยมั้ง3เดือนหรือ2เดือนนี่แหละผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะเดี๋ยวจะทำให้ถึงตอนล่าสุดให้ไวที่สุดนะครับสำหรับ I am at Overlord ตอนนี้ผมก็ตัดต่ออยู่นะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะลงก่อนหรือ I am at Overlord จะลงก่อนนะครับผมนะก็มาดูกันเลยนะครับผมนะสองมังงะที่ผมจะรีบทำให้มันจบๆไปนะครับผมแล้ววันนี้จะลงอีกคลิปหนึ่งนะผมเป็นเรื่องอะไรวะอ่างเปาที่ต่างโลกอะไรสักอย่างนี่แหละลืมชื่อเหมือนกันนะวันนี้จะลงทั้งหมด3คลิปนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะไม่รู้ซูเปอร์โนวานี่ผมให้เพื่อนตัดไม่รู้เพื่อนผมจะตัดทันวันนี้ปะครับนะปะอ่านกันเลยดีกว่านะครับผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับว่ามันถึงประมาณไหนเพราะไม่ได้อ่านน้ำเลยกันนะก็ตัดมาที่ศาลาพักใจนะครับผมก็มีเพื่อนแล้วก็สตีฟนะครับกำลังมองยูชินอยู่นะครับผมนะ ยูชินแล้วก็เหนือไหลแล้วครับไอ้เหี้ยมองกูทำไมวะหลังนั้นก็ตัดเข้าสู่ตอนที่10นะครับผมหลังจากนั้นเพื่อนของยูชินก็ได้เอานิ้วไปจิ้มนะครับผมนี่นายคือยูชินจริงๆอย่างนั้นเหรอแฮ่แฮ่แฮ่หยุดเถอะชาลีการแสดงออกแบบนี้คือยูชินอย่างแน่นอนแต่การแสดงออกก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อย่างนี้นี่นาเฮ้ยยูชินฉันโคตรผิดหวังในตัวนายเลยนะ ถ้านายแข็งแกร่งแบบนี้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วงั้นทำไมนายถึงปล่อยให้แฮร์รี่ตายล่ะ และทำไมนายถึงต้องยอมปล่อยให้เจ้าสารเลวสตีฟทำแบบนั้นกับนายก่อนหน้านี้ด้วยนายมีเหตุผลอะไรของนายกันอย่างนั้นยูชินแล้วก็ทำการเงียบไปนะครับผมพูดตามตรงนะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันจำอะไรที่เกิดขึ้นบนดาดฟ้าไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว นายจะบอกอะไรนะ นายจำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ ใช่ไม่ได้เลยจริงๆฉันจำบรรยากาศคร่าวๆในตอนที่อยู่ในห้องเรียนได้แต่ฉันจำอะไรนอกจากนั้นไม่ได้จริงๆอะไรนะงั้นนายก็จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆสินะ เรื่องที่จัดการสตีฟมาร์คชักจนเละน่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้นสินะ มูชิน เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า นายเป็น พวกคนที่มีหลายบุคลิกในคนเดียวนะเฮ้ยหลอนแล้วนะกู ใช่ คิดได้แค่นี้เท่านั้นแหละ คนที่มีหลายบุคลิกในคนเดียว บางทีอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าการพูดความจริงออกไปล่ะนะ เอ้ยสวยแล้วกูใช่แล้ว แม่ของฉันเคยบอกฉันไว้ ว่าเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วในสมัยฉันยังเป็นเด็กนะ เธอบอกกับฉันว่าเหมือนกับฉันเป็นคนที่มีหลายบุคลิกในคนเดียว แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับฉันมาหลายปีแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อีกครั้ง โอ้ย กูต้องโกหกแบบโง่ๆอีกแล้วเนี่ย ว้าวโคตรเท่เลย เท่ตรงไหนวะ งั้นก็หมายความว่านายมีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ในตัวของนายสินะ ว้าว เท่สุดๆเลยล่ะ นายที่มันโคตรเท่เลยเพื่อน ฉันละดีใจจริงๆ ที่ชาลีมันโง่ ใช่แม่งโคตรโง่เลยเฮียไมเคิล นายโอเคไหม ร่างกายของฉันมันทนมากน่ะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ เจ้าพวกสารเลวนั่น ฉันไม่คิดเลยว่า มันจะทำอะไรแบบนี้กับไมเคิลน่ะ นายแน่ใจนะ ว่านายไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ ฉันไปโรงพยาบาลมาแล้วเมื่อวานนี้พวกเขา บอกกับฉันว่ากระดูกของฉันน่ะ หนามากไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกนะ อีกไม่กี่วันก็คงหายดีแล้วล่ะ นี่มันดีเกินไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าดูมันเขินสิเขินอีกแล้ว รอก่อนนะดาร์คไนท์อย่าอยู่เถอะฮ่า อย่างนั้นก็มูชินนะครับผมก็มาหายูชินนะครับผม ชาลีไมเคิลฉันขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ นี่นายจะไปให้อาหารแมวอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ไหนนายบอกว่าจะเลี้ยงฉันก่อนยังไงล่ะ โทษที เฮ้ยเฮ้ยมูจิน ยินดีต้อนรับกับเจ้าหนุ่ม เอ้ย นายนี่มัน มูชิน นี่นายโกหกฉันใช่ไหม ไหนนายบอกกับฉันว่าไม่ใช่นายจะสิงร่างกายของใครก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เจ้าหนุ่มหืมตบแม่งเลยสัตว์อ๋อตากูตะหลนแล้วเนี่ยเฮ้ย แค่ข้าบอกกับเจ้าว่าเรียกข้าได้ทุกเมื่อเมื่อเจ้าต้องการอะไร ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะสามารถใช้งานข้าราวกับสัตว์ตัวหนึ่งได้หรอกนะ แสดงความเคารพให้ต่อหน้าอาจารย์ของเจ้าสิ งั้นก็หมายความว่า นายรับฉันเป็นลูกศิษย์แล้วอย่างนั้นเหรอคือฉันนี่ปลาบปลื้มจริงๆ ใช่ไหมมูจิน ถูกต้องแล้วล่ะ จากวันนี้เป็นต้นไปข้าจะ นำเจ้าลงไปสู่วิถีแห่งนักรบ ข้าเป็นคนในตระกูลบังมูจิน นั่นคือชื่อของข้า ฮะ มูจิน ไม่ใช่สิ ท่านอาจารย์ ผมจะขยันให้มากๆครับ ผมจะไม่ทำให้อาจารย์ต้องเป็นห่วงครับผม เจ้าอยากจะโดนตบอีกทีไหม ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่ะข้าให้ไอ้นี่ นี่มันอะไรเหรอ เช็คแบน เฮกแมนเหรอโอ้ผมอ่านผิดนี่หว่า ข้าบอกเจ้าไปแล้ว ไม่ใช่หรือว่าข้ามีของขวัญให้เจ้าน่ะ ก็นี่แหละหืม ผมต้องใส่แบบนี้งั้นเหรอ มันเหมาะกับเจ้าดีนะ เก็บมันไว้กับตัวตลอดเวลาด้วยล่ะ เจ้าไม่รู้หรอก ไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ ปูดปูด เจ้าเฮดแมนเฉมเฉมเนี่ยนะเฮ้ยเจ้าเด็กนี่ข้าใช้เวลาทั้งวันเลยนะกว่าจะได้มันมานะเฉมแต่งั้นก็เอาคืนมาซะฮ่าฮ่าผมล้อเล่นนะท่านอาจารย์ แล้วก็ตัดมาที่ซอกตามเมืองนะผม ไอเด็กเวรนั่น ฉันได้กลิ่นของมันนะ นายเข้าใจใช่ไหม กลิ่นเงินของแกน่ะ แกบอกกับฉันว่ามีแค่30 ดอลเนี่ยนะ เฮ้ยนี่แกคิดว่าแกกำลังโกหกใครอยู่กันหืม ผมพูดจริงนะ นั่นคือทั้งหมดที่ผมมีแล้วล่ะเฮียเอ้ย แม่งทำพวกเราเสียเวลาชิบหายเลยฮ่าฮ่าวันนี้ไม่ใช่ นายพูดดีเกินไปอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่ใช่ มันจะให้นายทำไมล่ะ ในเมื่อนายพูดดีๆกับมันนะอยู่แบบนี้ เวนเอ้ย มันไม่ได้ง่ายอย่างทุกที สินะ สงสัยว่ามันคงอยากให้ฉันอัดมันก่อนล่ะนะ เฮ้ย ไอเด็กเวน ถ้าฉันค้นตัวแกแล้ว เจอมากกว่า1 เซนบนตัวของแกแล้วก็ นายไม่มีทางได้เห็นแสงอีกต่อไปเลยนะ เข้าใจใช่ไหมเฮ้ย กูยอมก็ได้ นี่ เฮ้ย แกควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ เฮ้ย มันยากนักหรือยังไง ผมไปได้แล้วใช่ไหม ยัง ฮึ รองเท้าคู่นั้นสวยดีนะ มาแลกกับฉันเถอะ มาไม่ได้หรอก นี่เป็นของขวัญที่แม่ของผมให้มา หืม นี่ฉันต้องพูดอีกกี่รอบกันเนี่ย โห ดูเหมือนว่าฉันจะเลี้ยวผิดทางแฮะ แบบนี้เองสินะ ว่าแล้วทำไมแม่ของฉันถึงบอกกับฉันว่าอย่าเดินตามตอกซอกซอยแบบนี้ นี่แกเป็นใครกัน ไปให้พ้น ไม่อย่างนั้นแกจะต้องเสียใจแน่เข้าใจใช่ไหม ขี้ขี้ขี้ดูนายสองคนทำเขาสิทำตัวอวดดีกันจังเลยนะ ตอกซอกซอยในประเทศนี้ทั้งหมดเป็นของนายหรือยังไงกัน ไอ้พวกอันธพาลสารเลวเอ้ย จากนั้นก็ตัดมานะครับผมโธ่นี่นายไถเงินเด็กมากี่คนแล้วกันเนี่ย ถึงได้มีเงินมากมายขนาดนี้ โชคดีจริงๆ ฉันกะ ว่าจะซื้อขนมปังไปให้เจ้านั่นอยู่พอดีเลย และงั้นก็ตัดจบนะครับผมนะก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่ได้อ่านนานนะครับผมนะ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอ่าน ตกพร่องอะไรตกปิดทุยผมก็ลืมเหมือนกันอ่านผิดนะครับบางคำก็อ่านผิดนะครับ หรืออ่านตกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษทีนะครับผมนะนั่นแหละ part หน้าผมจะพยายามอ่านให้ดีกว่านี้นะครับผมพอดีผมละลานหรือว่าไม่ได้อ่านมังงะมานานนะครับผมนะก็ skill การพากย์ของผมก็ตกลงไปเยอะเลยนะครับผมกับ skill การอ่านมังงะก็ตกไปเหมือนกันนะครับผมถ้า part นี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทีนะครับผมเจอกัน part หน้าครับ bye จ้า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。